วันนี้เราก็เดินทางมาที่นิคมนะครับอุตสา,าหกรรมปิ่นทองนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองดําเนินงานโดยบริษัทปิ่นทองอินดัสเทรียาร์คจำกัดมหาชนร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ปัจจุบันนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองมีทั้งหมด6โครงการโดยนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง1-5อยู่ในจังหวัดชนบุรี และนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง6อยู่ในจังหวัดระยองรวมมีพื้นที่โครงการมากกว่า7,500ไร,นร่นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองเนี่ยเราก็มาตามเส้นมอเตอร์เวย์นะครับสาย7 พอมาถึงแยกที่เราจะไปแหลมฉบังเนี่ยเราก็จะเลี้ยวไปทางเส้น3ามนะครับก็เส้นนี้ก็จะเรียงกันไปนะครับนี่คมปิ่นทองหนึ่ปินทองสองปิ่นทองสานะครับเพื่อจะไปบรรจบกับถนนหมายเลข3ามสหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมลูกค้านะครับมาดูโปรเซสที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานเลเซอร์และระบบอุตสาหกรรมอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ Laser w e เบล n ิงเลเซอร์คลี n นิงเลเ e อร์ a อน n กรหรือ l a s ซอร์มา i n g นะครับรวมไปถึงตัวที่เป็น Laser c l a d d ดิ g งต่างๆ 3D additive เป็น 3D พิมพ์โลหะนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยทาง a t AT เนี่ยนะครับก็จะมาที่นิคมปิ่พทองหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูสิครับว่าจะมีอะไรกันบ้างเามาอยู่ที่ปินทองหนึ่งนะครับวันนี้เรามากันที่โรงงานนิเด็กนะครับซึ่งนิเดกเนี่ยก็จะเป็นนิเด็กกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งทําพวกมอเตอร์แทคชั่นมอเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับมอเตอร์ต่างๆนะครับก็จะมีนิเด็กนี้ก็จะมีเครืออยู่หลากหลายเลยตั้งแต่ที่ในนิคมนนวนครใน ตัวที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับทีนี้เรามาดูสิครับว่าตัวนี้เด็กนะครับหรือตัวที่ทํามอเตอร์เนี่ยชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในการทํามอเตอร์เนี่ยเลเซอร์เราไปเกี่ยวข้องอะไรได้บ้างนะครับตัวชิ้นส่วนส่วนใหญ่อุปกรณ์ที่ทามอเตอร์ใช่ไหมครับก็จะมีตั้งแต่เฟรมตัวที่เป็นอลูมิเนียมดิคาสติ้งพวกนี้นะครับหรือเป็นพาสต่างๆนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นพวกทองแดงพวกนี้นะครับก็จะมีทั้งการเวลดิ้ง นะครับการเข้าบาสบารการแทบเราก็จะมีตัวเลเซอร์ที่จะเป็นย่านที่เป็นบลูไดโอด e นะครับที่สามารถทำไปยาดได้ดีกับกลุ่มย่าทองแดงพวกนี้นะครับหรือเป็นกรีนเลเซอร์หรือเป็นบลูเลเซอร์อที่เอาไว้ว e ลดิ้งนะครับพวกตัวสายขั้วสายไฟของมอเตอร์ที่ทำมาจากทองแดงนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่าลักษณะของโรงงานที่เด็กนะครับที่เรา เข้ามาเยี่ยมชมกันนี้นะครับจะมีลักษณะอย่างไร Of semiconductor packages and printed circuit boards implemented by advanced ultra precise techniques is about to enter a new stage. NEDEC test systems provide solutions to meet a wide range of inspection requirements. NEDEC develops all technologies of measurement, image processing, handling, probing in-house and complete a test system as a total solution. Every technology has been proven to be the best in class performance in all aspects. Therefore, Needex inspection equipment share is first in the PCB industry. Demand for high density, fine pitch and high speed transmission of semiconductor devices is growing. Nidec offers advanced probe cards for electrical property testing for semiconductors. We also handle high precision optical inspection requirement for exterior and shape of wafer bumps. Our AOI system provides high-speed, large-scale inspection with 2D and 3D simultaneous measurement. Excellent data analysis GUI is our standard feature and automatic identification software system. To detect defect mode is also provided. Needex RSH series have been highly recognized as bump AOI system for IC substrate and chosen by various PCB manufacturers around the world. We have added new inspection solutions for key components of electric vehicles to our product line. With electrical inspection technologies for wafer and substrate we had developed over the years. Needex succeeded to have a high speed inline test solution for power semiconductors such as IGBT, SiC modules. We now supply one stop service for tester, test fixture and handling equipment. One of the key components to determine the performance of an electric vehicle is a traction motor. As the technologies behind electric vehicles progresses, the requirements of motor testing increase in sophistication. Nidec motor test bench brings evaluation on traction motor performance and durability. It processes and analyzes real-time data with excellent GUI. In addition, it provides a remote monitoring system. NEDEC plays a part in a reliable and safe future community with our advanced testing technology. ตัวที่เป็นนิเดกนะครับดาคาสติ้งก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับโรงแม่พิมพ์อลูมิเนียมดายคาสติ้งนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะมีความสำคัญนะครับที่เอาแม่พิมพ์เข้ามาใช้ตั้งแต่เลเซอร์คลีนนิ่งแม่พิมพ์เลเซอร์เวลดิ้งซ่อมแซมผิวแม่พิมพ์นะครับนะครับส่วนตัวที่เกี่ยวข้องนะฮะเลเซอร์ที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับในอุตสาหกรรมเราก็มาต่อกันนะครับ ในพวกชิ้นส่วนทองแดงชิ้นส่วนอลูมิเนียมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทําการเวล์ได้นะครับคือจุดเด่นของเลเซอร์จากเ t ท a เลเซอร์เทคนิคเนี่ยก็สามารถที่จะเวล์พวกงานที่เป็นสะท้อนแสงสูงพวกทองแดงพวกอลูมิเนียมพวกนี้ตัวที่วัสดุที่เป็นวัสดุที่ไม่เหมือนกัน d i s s i m i l a r Material นะครับซึ่งตันนี้ก็จะนิยมมากในอุตสาหกรรม EV นะครับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่พาต่างๆนะครับ อุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยนะครับที่อยู่ในนิคมปิดทองเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยบริษัทซีเนี่ยแอโรสเปซเนี่ยนะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่ทําเกี่ยวกับชิ้นส่วนอวกาศสยานชิ้นส่วนเครื่องบินนะครับเป็นบริษัทของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งตัวนี้ทาง EAT เนี่ยนะครับก็มีโปรดักต์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอวกาศนะครับได้แก่ตั้งแต่ตัว 3D Printing นะครับที่เป็น Print Metal นะครับ Print โลหะนะครับนี่คือโรงนี้นะครับนี่กับ s e n i o r Aerospace นะครับก็จะทำชิ้นส่วนที่เป็นขึ้นรูปชิ้นส่วนอวกาศยานนะครับซึ่งทาง EAT เนี่ยเราก็ซัพพอร์ตได้ตั้งแต่ตัวที่เป็นเลเซอร์นะฮะ Additive Manufacturing นะครับก็นิยมขึ้นรูป ในชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนเครื่องยนต์เจ็ตของเครื่องบินหรือว่าเป็นตัวอุปกรณ์ต่างๆก็มีอยู่มากมายนะครับซึ่งตัว w e ลดิ n งเนี่ยนะครับตัวเวลดิ n งเราก็จะมีกิจกรรมที่มาเกี่ยวข้องนะครับกับบริษัทนี้นครับซีเนียเนี่ยก็จะเป็นของไทยกับอังกฤษนะครับที่ก็ร่วมทุนกันนะครับนี่ครับก็จะมีงานตั้งแต่ตัวที่เป็น l a s ซ r Engraving Part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับในการทําการ สืบค้นข้อมูลนะครับพวกนี้